Advice Review วันนี้เรามีตัวช่วยในการขยายสัญญาณ Wi-Fi อัจฉริยะ ที่มีขนาดเล็กติดตั้งง่าย พร้อมใช้งานในไม่กี่นาทีจะมาแนะนำกันค่ะ กับ D-Link Eagle Pro เอ ไอ อี สิบห้า เอ เอ็กซ์ หนึ่งพันห้าร้อย Mesh Range Extender สำหรับ E สิบห้า แน่นอนค่ะ พอมาในซีรีส์ใหม่ล่าสุดอย่าง Eagle Pro เอ ไอ มันจะต้องมาพร้อมกับระบบ เอ ไอ ที่จะช่วยจัดสรรช่องสัญญาณให้ดีที่สุดอยู่เสมอ และที่สำคัญนะคะ ยังสามารถทำ Mesh ร่วมกับ เอ็ม สิบห้า และ อาร์ สิบห้า ได้อีกด้วยค่ะ สำหรับ Eagle Pro เอ ไอ อี สิบห้า มาในมาตรฐาน Wi-Fi 6 นะคะ รองรับช่องสัญญาณ Dual Band ห้า กิกะเฮิรตซ์ และ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ค่ะ มีเสาสัญญาณในตัว มีไฟแสดงสถานะบนตัวเครื่อง และมีพอร์ตแลนมาให้ หนึ่ง พอร์ตค่ะ การติดตั้งสามารถทำผ่านแอป Eagle Pro เอ ไอ หรือถ้าจะทำ Mesh ก็แค่กดปุ่ม ดับเบิลยู พี เอส ค้างไว้ สาม วินาทีค่ะ Eagle Pro เอ ไอ อี สิบห้า เอ เอ็กซ์ หนึ่งพันห้าร้อย Mesh Range Extender สามารถขยายสัญญาณ Wi-Fi ให้ครอบคลุมพื้นที่ได้ถึง สี่ร้อยยี่สิบ ตารางเมตร เมื่อทำงานร่วมกับ Eagle Pro เอ ไอ อาร์ สิบห้า ค่ะ อุปกรณ์ในกล่องนะคะ ก็จะมีตัว Eagle Pro เอ ไอ อี สิบห้า สายแลน และคู่มือค่ะ D-Link Eagle Pro เอ ไอ อี สิบห้า เอ เอ็กซ์ หนึ่งพันห้าร้อย Mesh Range Extender มาพร้อมการรับประกันตลอดอายุการใช้งาน มีจำหน่ายแล้วที่ Advice ทั้งช่องทางออนไลน์ และทุกสาขาใกล้บ้านคุณ